เตะมุมครับพันท้ายนรสิงห์วิทยา เลือกตรงกลางได้สะบัดโอ้โห ไหลต่อครับอนุสรณ์ สุธีแล้วหล่นมาก็เรียบร้อยโอ้โห ส้มหล่นลูกนี้เก็บได้ครับ อ่านจังหวะวันพลาดนะครับ ทางด้านผู้รักษาประตูครับพิสิทธิ์พล ดูครับ คือทางมูฮัมหมัดมาม่าคือ ตามประกบให้ไปทางเดียวครับ แล้วรับกระชอกมาแบบนี้ก็สบายเลยครับแท็บอินง่ายๆของทางธนทรครับ คือมาที่มูฮัมหมัดมาม่า อ้าวแล้วแบบนี้โอ้โห โอ้ลงโทษไม่ได้ครับโอ้โหคนนี้พลาดอีกแล้วครับ อ่าครับบุกต่อครับอัมพวันลูกสองไม่มาแบบนี้ไหลมาแล้วดีดก็เรียบร้อยเป็นสองครับวรฤทธิ์เชียงเผาครับ จิ้มเข้าไปหนีเป็นสองครับอัมพวันวิทยาลัย แอบจะมีโชคเล็กๆเหมือนกันนะครับเพราะว่าบอล มันกระดอนพื้นนะครับ โชคดีที่มันกระดอนแล้ว มันเข้ากรอบโอ้โหตรงนี้ แหมกระดอนแล้วก็ซุกก้นตะข่ายไปเลยครับ คืนมาใหม่ เปิดเลยโรยมาในกรอบได้ขึ้นแบบนี้ก็สวนตัวเข้าไปครับไล่มาครับเป็นหนึ่งต่อสองครับพันท้ายนรสิงห์วิทยาครับ ครับตรงกรอบมันก็รับยากเลยครับผู้รักษาประตู ทิ้งน้ำหนักไปอีกฝั่งเลยด้วยครับหม่งย้อนไปธีรเดชครับศิวกรนะครับแก้บอลมา หยอดทิ้งมาให้ตรงนี้จับหนึ่งจังหวะแล้วยิงโอ้โห โอ้ภัทรกรเอี่ยมอัมพรครับ
ผู้ที่ทำประตูที่สามให้กับทีมโรงเรียนอัมพวัน
เซฟไม่ไหวครับโอ้โหดึง เอายัดเลยครับโอ้โหด้านข้างความเร็วมีแล้วครับกฤษณกันกฤษณะการไหลมาแล้วตอกส้นโอ้โห อีกหนึ่งแอสซิสต์นะครับของทางภัทรกรครับ
โดยนำผู้เล่นหมายเลข ยี่สิบสี่ ออก และนำผู้เล่นหมายเลขห้าเข้าเล่นแทนนำผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ด
ยัดมาครับแล้ว คือตัวบางแล้ว
ออกนำผู้เล่นหมายเลข
ไหลมาโอ้ยิงให้ตรงกรอบเท่านั้นเลยครับศิวกรครับแล้วจ่ายขนาดเส้นมาธงไม่ขึ้นครับกฤษณกันกฤษณกันได้ดวลแบบนี้ของกฤษณกันโอ้โห ซื้อเสาแรกแล้วก็ โอ้ทำได้ครับโอ้ขึ้นหลุดแบบนี้ครับกฤษณกันแล้ว มองซ้ายครับแต่เลือกยัดเสาแรกแล้วก็ซื้อตรงนั้นเลยครับ โอ้แล้วเป่าจบเลยครับผู้ตัดสินครับ
หมดเวลาการแข่งขันโรงเรียนอัมพวันวิทยาลัย
จบเกมนี้ครับเกมที่สามของกลุ่ม เอ ครับนัดสุดท้ายของน้องๆครับ
สามารถเอาชนะทีมโรงเรียนพันท้ายนรสิงห์วิทยา
ทางด้านพันท้ายนรสิงห์วิทยานะครับ
ไปได้ด้วยสกอร์ สี่ประตูต่อหนึ่งขอบคุณนักกีฬาทุกๆทีมที่ร่วมแข่งขันในวันนี้นะครับ
แพ้ให้กับทางด้านอัมพวันวิทยาลัยนะครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสี่นะครับ
และขอบคุณ